รอบที่แล้วนะคะ เราได้ทำการนะคะรีวิวคอนแทคเลนส์สีเขียวไปแล้วนะคะ ทุกคนรอบนี้เราก็จะมารีวิวคอนแทคเลนส์นะคะ สีใหม่นะคะ ทุกคนได้ฤกษ์เปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะทำการนะคะ ใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าเป็นสีอะไรนะคะ ทุกคนอันดับแรกก็จะแกะของมาก่อนนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าให้มาเป็นซองแบบนี้นะคะ ทุกคนดูแปลกตามากเลยปกติจะมาเป็นขวดวันนี้มาเป็นซองนะคะ งงมากนะคะ ทุกคนอ่ะโอเค ใส่น้ำยาลงไปด้วยนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ทุกคนต้องแช่น้ำยาไว้ก่อนนะคะ ทุกคนไม่ควรแบบว่าแกะแล้วก็เอามาใส่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ทำการนะคะ แช่คอนแทคเลนส์ไว้ก่อนนะคะ สักพักหนึ่งค่อยมาใส่นะคะ ทุกคน หลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเตรียมการนะคะ ใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ วิธีใส่ของเราเราจะไม่ใช้มือนะคะ ทุกคนเราจะใช้เป็นอุปกรณ์แทนนะคะ ทุกคนเพราะมือเราอาจจะไปจับสิ่งสกปรกนะคะ หรือว่าไปจับพริกมาระวังแสบตานะคะทุกคนเราก็ต้องแบบว่าล้างมือก่อนค่อยมาใส่ก็ได้นะคะ ทุกคนหรือจะใช้อุปกรณ์แบบเราก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ เราก็จะใส่ให้ดูนะคะหนึ่งข้างนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันคือสีเทาค่ะทุกคนนี้ใส่แล้วตาเราก็จะไม่ลอยนะคะ ทุกคนตาจะไม่ดุนะคะ ตาจะดูแบบสายฝอเหมือนฝรั่งไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ใส่เสร็จแล้วสองข้างนะคะ ทุกคนดูสวยมากนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนลองซื้อมาใส่ดูค่ะ ทุกคนไปแล้วจ้า